ใครงบไม่สูงมากนะครับ แต่อยากได้รถสวยนะ ต้องดูรถ restore ของทาง Suzuki คันนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ Smash fi นะครับคุณผู้ชม สวยใสใหม่กิ๊บมากๆนะฮะ อะไรเสียจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับผม โอ้โห สุดจริงๆนะฮะ ยางนะครับ ยางนอกยางในเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ นี่แถบสียังอยู่เลย ขนยังอยู่เลยนะครับผมดิสเบรกสวยใสนะฮะ หัวน็อตสวยใสนะครับผมนะมาดูตรงหัวโช้คไอหัวเครื่องกันบ้างเป็นไงฮะ หัวเครื่องสวยมากๆเห็นไหมครับ แห้งๆเดิม clean เลยนะครับผม ตัวนี้นะฮะพวก ชุดสีมีรุ้งมีริ้วมีรอยอะไรพวกนี้นะครับ จับเปลี่ยนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะแล้วก็นี่ครับกระจกก็เปลี่ยนมาใหม่ของแท้เดิมซูซูกินะครับของซูซูกิไม่มีปลอมไม่มีเทียมอยู่แล้วนะฮะปลอกแฮนด์เปลี่ยนใหม่นะครับผมตุ้มปลายแฮนด์เปลี่ยนใหม่นะฮะชุดสีตรงช่วงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ใสกิ๊บเลย restore ทั้งคันนะครับผมมาดูตรงฝั่งนี้กันบ้างนะฮะขนาดพวกแบบสปริงพวกนี้นะยังสวยใสใหม่กิ๊บเลยนะคุณผู้ชมใต้ท้องไม่ต้องพูดถึงครับเลขคงเลขเครื่องโอ้โหใสมากๆนะฮะโซ่เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเส้นใหม่เลยนะครับโซ่สเตอร์ใสกิ๊บนี่สเตอร์ทู่ๆเลยนะฮะเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับยางหลังเช่นเดียวกันเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับผม ใช้คำว่าเปลี่ยนใหม่เปลืองมากๆนะครับคลิปนี้นะโช้คหลังเสียเหรอฉันไม่เปลี่ยนนะฮะไอ้ฉันไม่ซ่อมนะฮะฉันเปลี่ยนใหม่ของ YS เลยนะครับผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะตรงนี้มีรอยจับทำสีให้โคตรสวยนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยงานดีมากๆมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างกุญแจแท้ครบ2ดอกนะครับผมฝั่งนี้กันร้อนน่าจะเคยเปลี่ยนมานะใหม่มากนะครับใหม่กิ๊บเลยนะฮะพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ก็สวยใสนะครับน็อตเนิร์ดโอ้โหแน่นตึ๊บตับไปหมดเลยนะครับฝั่งนี้ทำสีให้เรียบร้อยเลยนะฮะล้อแม็กมีรอยเหรอฉันทำสีให้หมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเก็บงานมาแบบถึงจริงๆนะครับกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นพวกแบบไดสตาร์ทเดิมโรงงานแข้งเครื่องสวยนะครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะฮะรถปี 2015 นะ โอเคนะครับผมเล่มพร้อมชุดโอนครบมาดูกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะฮะนี่บิดปุ๊บนะครับไฟ engine ติดแล้วก็ดับปกตินะครับผมมาสตาร์ทรถกันดีกว่านี่จับให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆท่อเย็นๆนะ สตาร์ทรถกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับ simple ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะฮะ ตรงนี้จะเป็นแบบบอก รับน้ำมันนะครับผมก็มีมาครบเรียบร้อยไฟบอกเกียร์ขออนุญาตนะครับใช้เท้านิดนึงนะนี่1 2นะฮะ3 4มีครบหมดนะครับ4 3 2 1โหเกียร์แน่นๆเลยนะครับผมนะตรงนี้เคยมีรอยจับทำสีให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับไฟเลี้ยวนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบใส่ตะกร้าหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมเอาไป จ่ายตลาดกันได้เลยนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟท้ายติดครบทั้งหมดนะครับผมนี่เดี๋ยวกดให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเลยนะครับนี่ครบถ้วนนะฮะใช้งานได้เห็นไหมไฟเลี้ยวก็ติดนะครับแต่นะครับผมอันนี้น่าจะเดิมนี่ตรงนี้เปลี่ยนสวิตช์มาใหม่หมดเลยนะครับตัวหนังสือคมๆเลยนะฮะใครที่หาไว้ใช้งานนะครับผมตัวนี้เป็นหัวฉีดแล้วด้วยรองรับ E20 91 95 และโซฮอนะครับผม Smash FI อึดถึกทนเปลี่ยนยันโซ่ยันสเตอร์คุณผู้ชมคิดดูว่า restore แจ๋วขนาดไหนนะฮะเปิดราคาแบบเร้าใจไม่แพงเลย 28,900 บาทได้ตัวล้อแม็กไปด้วยนะครับผม 28,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนการันตีเลยนะฮะอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งไม่แพงไม่เป็นภาระแน่นอนนะฮะค่าส่งโคราชชลบุรีแค่คิดแค่500นี่คือทั้งจังหวัดไปส่งถึงหัวกระไดหน้าบ้านเลยนะครับผมนะไม่มีค่าใช้จ่ายจุกจิกกวนใจเพิ่มเติมแน่นอนนะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวโซ่สเตอร์กรองอากาศอะไรพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ clean เช็คตรวจเช็คเกินกว่า 20-30 จุดไปแล้วนะครับคันนี้นะใครที่มีงบประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคุ้มค่าแน่ๆใช้ยาวใช้ทนใครที่หารถทนทนอะไรไม่แพงนะครับแล้วก็อยู่ได้แบบงานประกอบดีอยู่ได้ยันลูกยันหลานบวชคุณต้องซื้อซูซูกิครับมันคุ้มค่ามากๆประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะตัวนี้40 โลกว่าโลลิตรเนี่ยมีให้เห็นได้ไม่ยากเลยนะครับผม 40-50 โลลิตรนะฮะรองรับ E20 91 95 ใช้งานได้หมดเลยนะครับผมนะ 28,900 บาท ได้ตัวล้อแม็กสตาร์ทมือตะกร้าหน้าไปเรียบร้อยเลยนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดเงินในกระเป๋าไปต้องเยอะนะครับผมนะอะไรซูซูกิเบิกได้คุณหาไม่ได้เราหาได้แน่นอนนะครับผมแล้วส่งออนไลน์ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรเราส่งไปให้ได้แน่นอนนะครับผมนะเราดิวกับศูนย์ซูซูกิไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะทำการตลาดออนไลน์ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงนะครับมียันกระทั่งชุดสีเลยนะครับโอเคนะครับผมนะบริการแรกนะครับบริการที่2ตรวจเช็ค20 จุดนะครับถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยบริการที่3นะครับผมรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เอง1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 28,900 โคตรคุ้มนะส่งฟรีมีประกันอะไรพวกนี้นะฮะครบถ้วนเลยแล้ว service มาแบบจัดหนักจัดเต็มเปลี่ยนกระทั่งโช้คคุณคิดดูนะฮะ20,000 กว่าบาทนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนนะฮะจองก่อนได้ก่อนมีคันเดียวเลยช้าอดแน่นอนนะครับผมโทรมาได้ที่ 064-6363635 064-6363635 นะครับผมจองก่อนได้ก่อนนะบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วแล้วรถประมาณ moped bike แบบนี้นะรถพ่อบ้านแม่บ้านใจตลาดแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่ต้องการสูงมากๆเพราะฉะนั้นห้ามช้าเด็ดขาดนะครับผมโทรมาได้เลยนะใครอยากขายอยาก turn รถ add ไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอมาได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูเวฟกันต่อดีกว่านะฮะว่าจะสภาพเป็นยังไงราคาดีแค่ไหนนะครับผมไปชมกันนะครับสวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผมคุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วงมีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆและก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไม่แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ Honda Wave มาแล้วนะครับผมคันนี้ราคาย่อมเยานะคุณผู้ชมนะเป็น Honda Wave 110 โฉมใหม่ไฟ LED นะครับปี 2020 นะครับผมคันนี้ไม่สวยนะฮะมีริ้วรอยตามการใช้งานแต่ว่าเครื่องดีนะครับผมนะมีตะกร้าหน้ามาให้เรียบร้อยวิ่งมา 22,000 โลนะครับกุญแจครบ 2 ดอกนะครับผมคันนี้ที่บอกว่าไม่สวยมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้ฮะเป็นขีดข่วนตามการใช้งานนะครับมีเวลาไปจอดไปอะไรพวกนี้โดนได้บ้างนะครับผมนะไม่มีล้มชนหนักนะครับแต่เนี่ยอย่างเงี้ยไม่สวยนะครับผมเป็นรอยแบบวางของนะฮะจริงๆถ้าใส่กันลายก็จะไม่มีรอยแบบนี้นะครับหรือคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนชิ้นนี้ได้ก็จะดูใหม่ขึ้นนะครับผมนะแต่เรารีวิวกันแบบตรงไปตรงมานะครับผมกระจกอย่างเงี้ยนะฮะเบิกใหม่ก็ได้นะครับผม100 กว่าบาทนะฮะแต่มันไม่สวยแต่ว่ามันใช้งานได้นะครับคันนี้จะเป็นสาย budget ที่ราคาประหยัดไปนะครับได้เวฟล้อแม็กนะครับผม110 cc นะฮะในราคาที่มันไม่แพงนะครับผมนี่อันนี้มีกันลายกันโซ่บางโซ่ก็มีริ้วมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผมนะ นี่นะฮะจับหลังเดิมนะครับผมก็จะเป็นแบบกึ่งยางนิดๆนะครับจับถนัดมือไม่ลื่นนะครับผมฝั่งนี้นะครับผมนี่ โครเมียมของตัวรถนะครับก็มีขีดข่วนตามการใช้งานบ้างนะฮะมีพ่นท่อนะครับกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมนะครับผมมีริ้วรอยนี่จากการใช้งานมีบ้างนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะว่ามันก็จะมีปะปายรอบคันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับจับถ้อยเสียดูนี่ปั๊บเขาให้นะครับมาสตาร์ทรถกันดีกว่าปึ๊บ รอไฟ engine ดับปั๊บกดสตาร์ท ไม่บิดคันเร่งช่วยเลยเห็นไหมฮะเครื่องดีครับผมใช้ได้เลยนะ นี่นะครับผมเครื่องดีนะครับผมไม่มีควันขาวนะระบบไฟนี่เลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติดนะครับผม แล้วก็ ไฟบอกเกียร์นะครับนี่เกียร์1 2 3 4นี่เขาใส่ไฟสวยๆมานะครับผมนี่4 3 2 1ปุ๊บเข้าเกียร์ว่างนะครับมาดูด้านหน้านะฮะไฟหน้าเป็น LED นะครับผมไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำติดครบถ้วนนะครับหลอดไฟเลี้ยวนี่ติดครบนะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่ตุ้มปลายแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมนะสวยๆงามๆกันไปนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบนะครับไฟท้ายไฟเบรกนี่ครบถ้วนนะครับผมเครื่องเดินเบา smooth smooth แบบนี้เลยนะบิดให้ดู แน่แล้วก็นี่ครับไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับผมบนหน้าปัดหน้าจอนะขออนุญาตดับเครื่องนะครับเข้าสู่เรื่องราคากันดีกว่านะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับมันมีริ้วมีรอยนะฮะตามการใช้งานนะ เรียกว่ารถไม่ตีผมตีเป็นรถไม่สวยแล้วกันบางคนอาจจะบอกว่าสวยแล้วกันนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมให้ 80% นะครับผมเครื่องดีนะฮะใครที่จะเอาไปใช้งานเนี่ยถือว่าคุ้มค่าแล้วกันนะฮะผมขออนุญาตเปิดราคาเบาๆนะครับผมปกติตัวนี้ผมจะขาย399ขาย4ต้นด้วยนะฮะในบางตัวนะครับผมแต่ตัวนี้ขายแค่เพียง 32,900 บาทเท่านั้นนะครับได้ตัวล้อแม็กเลยนะ 32,900 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทเท่านั้นส่งตรงถึงหัวหน้ากระไดบ้านเลยนะฮะเรียกว่ารถพร้อมใช้งานถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวเช็ค 20 จุดมาให้เปลี่ยนปลอกแฮนด์ที่มันแห้งกรังมาให้นะฮะใส่ตุ้มใบแฮนด์สวยๆมาให้นะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องริ้วรอยภายนอกนะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรถือว่าเวฟ110คันนี้ทำเงินให้คุณได้แน่นอนนะครับขับประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะ50-60 โลลิตรมีเห็นได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็จ่ายตลาดสบายใจมีตะกร้าหน้านะครับผมอะไรหาง่ายสมมุติตรงไหนไม่สวยคุณอยากสวยคุณเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนได้เลยนะครับหรือจะแอปฟ้าแอปส้มก็มีขายนะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านอยากจะเปลี่ยนเองไขน็อตไม่กี่ตัวทำเป็นอยู่แล้วก็ทำได้นะครับไม่ได้มีอะไรสลักซับซ้อนอะไรมากมายนักนะครับผมตัวนี้คุ้มค่าครับ 32,900 ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงและที่สำคัญรับประกันตัวเครื่องยนต์1เดือนไม่จำกัดระยะทางด้วยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 32,900 บาทเวฟ110 LED นะครับผมคุ้มสุดๆนะฮะจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนนะครับผมคันนี้นะฮะโทรมาได้ที่ 064-6363635 064-6363635 นะฮะหรือว่าจะ ID Line @ 1ตัว W 1ตัว 635 ก็ได้นะครับผมหรือสแกน QR Code มาก็ได้นะครับผมอยากจะขายรถอยากจะ turn รถนะครับสแกน QR Code มาได้เลยส่งรูปรอบคันมาได้เราให้ราคาสูงรับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเอาละวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube WOLFPER Bike กันด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook Fanpage นะฮะเราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนถูกใจต้องใจคันไหนนะครับสามารถทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ